สวัสดีค่ะ พาชมปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาสีขาวค่ะ คันนี้ก็แต่งเต็มนะคะ ด้านนอกก็ลงเป็นสเกิร์ตแม็กรอบคันค่ะ มีคอกกระจกพร้อมมือจับ ห้องคนขับด้านหน้านะคะ ออปชั่นก็ครบมากๆเลยค่ะ มีผ้าม่านนะคะ มีกล่องกลางเท้าแขน คอนโซลปรี กล้องหน้าแบบบันทึก ความกล้องหลัง ลงเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อกับระบบทีวีข้างด้านหลังนะคะ มีบันไดมีไฟ คอนโซลนะคะ คอนโซลนี้แข็งแรงนะคะ สามารถนั่งได้ ระหว่างเดินทางดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube ได้เลยค่ะ มีจุดชาร์จ ยู เอส บี รอบคัน ผ้าม่านรอบคัน ลงเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่ง เป็นหมอน อทรงมิกกี้เมาส์หัวใหญ่นะคะ นั่งสบายๆกันเลยค่ะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่ อันนี้จะเป็นอ่างเดียวนะคะ วงรีค่ะ มีไฟเจ็ดสีอยู่รอบอ่าง ความเย็นโฟท่วมทั้งคันนะคะ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบอ่างเลยค่ะ ตัวบอดี้สีขาวนะคะ เดิมๆบางๆกันเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงเป็นตู้ซับดอกสิบ มีลำโพงนะคะ เพิ่มให้อีกหนึ่งคู่ค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ แม็กสเกิร์ตครบชุดค่ะ เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณแสนสองค่ะ ถือว่าสภาพน่าใช้มากๆเลยนะคะ ไมล์ไม่เยอะมากค่ะ แต่ง วี ไอ พี ใหม่ทั้งคัน ออปชั่นต่างๆ ครบเลยค่ะ สนใจทักทายกันมาได้นะคะ ราคาลงไว้ที่ใต้คลิปแล้วค่ะ คุณลูกค้าคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ